อันนี้จะเป็นทาร์ตสังขยานะคะ ทำง่ายๆเลย เป็นของว่างทานเล่นๆที่บ้าน นะ ขั้นตอนการทำ นั่งนี้มันหอมใบเตยอ่ะ โอเค ขั้นตอนการทำ คือ เราก็จะเอาขนมปังแผ่นนะคะ มากดๆให้มันแบนๆนะ เอามีดตัดสี่มุมประมาณนิ้วหนึ่ง เสร็จแล้วก็กรุลงไปในพิมพ์มัฟฟินนะคะ อบด้วยไฟกลาง 150 องศาประมาณ 5-6 นาทีนะ เสร็จแล้วเอาพักไว้ ระหว่างนั้นกบก็จะเตรียมสังขยา สังขยาของกบจะประกอบด้วยไข่ไก่นะคะ นมสด น้ำตาลนะ แล้วก็น้ำใบเตย ทีนี้น้ำใบเตยเนี่ย เนื่องด้วยทำน้อยไง สีไม่ค่อยออก ก็เลย เติมสีเขียวไปนิดนึง ให้มันฉวยๆ นะ แล้วเราเอาถ้วยทาร์ตของเรา ทาร์ตขนมปังของเราออกมา เทเจ้าสังขยาเนี่ยลงไป อบต่อนะคะ ด้วยไฟประมาณ 180 องศา นะ ประมาณ 25 นาที พอเสร็จแล้วพอไข่สุกเซ็ตตัวอะไรเรียบร้อยดีแล้วเนี่ย เราก็เอามะพร้าวอ่อนเนี่ย แปะหน้านิด นะ แล้วก็งาดำหน่อย คือมันเป็นของที่เหลืออยู่ในบ้าน นะ ก็เลยเอามา นี่ น่าทานไหม หอมมากเลย ทีนี้กบจะตัดให้ดู ปุ๊บ อ้า มะพร้าวอ่อนไปเที่ยว ไม่เป็นไร นี่ เห็นเนื้อคัสตาร์ดของสังขยาไหม นะคะ ทีนี้ เราก็จะมา ชิมกัน เนี่ยอาจจะเป็นชั้นคัสตาร์ดหนาเลย เป็น เซนกว่า ข้างล่างจะเป็นถ้วยขนมปังนะ ชิม เอามะพร้าวอ่อนมากล่อง มีมะพร้าวอ่อนด้วย เนี่ย สังขยาของเราจะหอมใบเตยมาก นะคะ เสร็จแล้วจะมีความกรอบของตัว ถ้วยขนมปัง นะ แล้วก็มีนุ่มๆนิดนึง ของมะพร้าวอ่อน เรียกทานกับน้ำชาอร่อยมากเลยนะ ทำไม่ยาก นะคะ มันเป็นของที่ทำได้เองทานเองได้ที่บ้าน เยี่ยมไปเลย